สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญพระป่าหลวงพ่อแดงนะครับ พระป่า7หางกระรอกนะหลวงพ่อแดง สวยๆต้องมี 3,500 นะครับพระป่า7หางกระรอก ด้านหน้าเนี่ยสภาพใช้เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยอยู่สักประมาณ 70% ได้นะด้านหลังนี่ก็น่าจะประมาณ เกือบ 80% นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับยังสวยอยู่นะ 1,000 บาท เหรียญรุ่น2หลวงปู่เหรียญนะวัดบางละหงเหรียญประสบการณ์ รุ่น2หลวงปู่เหรียญวัดบางละหง สภาพใช้นะแต่ก็ยังสวยนะครับใช้พุทธคุณเอา300นะสายเหนียวมหาอุด รูปเหมือนหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพระผงรูปเหมือนเนื้อชั้นหมาก เอา400นะ400 บาท รูปถ่ายครูบาอินโตนะครับ หลังครูบาศรีวิชัยนะ600ครูบาอินโต600 บาท ประสบการณ์พื้นที่ เหรียญรุ่น4นะครับ หลวงพ่อจวน วัดหนองซุ่มนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มรุ่น4เหรียญหยุดกระสุนนะครับรุ่น4หลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่ม เอา600นะทองแดงลมดำ เหรียญโภคทรัพย์หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับโภคทรัพย์เนื้ออัลปาก้า เอา400นะฮะ400 บาท โภคทรัพย์เนื้ออัลปาก้า400 บาท รูปถ่ายแววนกยุงนะครับหลวงพ่อเดิมสองหน้า นะทันตัวหลวงพ่อเดิมนะครับ เอา700
แก๊งนี้เขาก็ไปรอพระที่เลยร้าน
เอา700 บาท หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเละนะวัดอาเหลกันตันนะครับ นะพระ หลวงปู่ทวดนะออกที่มาเลเซียนะครับพระดังพื้นที่นะยะลา
ไก่แม่งเป็นอยู่บ้าน
เอา700นะ700 บาท เหรียญเงินหลวงพ่อสิมวัดถ้ำผาป่องนะครับเนื้อเงิน 1,500 บาทปี35นะเนื้อเงินนะครับทันตัวหลวงพ่อนะ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องดอกโค้ด 1,500 บาทนะครับปี35เหรียญ พระแก้วมรกต2475นะขอบกระบอกหลวงพ่อเดิมปลุกเสกผิวหิ้งนะ ผิวหิ้งพระแก้วมรกต ขอบกระบอก เอา1,200นะครับ 1,200 บาท เหรียญข้างเลื่อยนะครับหลวงพ่ออ่อนนะหลวงพ่ออ่อน พระราชทานเพลิงศพนะข้างเลื่อยพ่อเดิมปลุกเสกจังหวัดนครสวรรค์ นะเป็นเหรียญข้างเลื่อยเหรียญ24นะครับ24ไปปลาย พระราชทานเพลิงศพพ่อเดิมเสก600 25 ศตวรรษมีเข็มนะฮะ25 ศตวรรษมีเข็ม25 ศตวรรษมีเข็ม25 ศตวรรษมีเข็ม เอา900นะ900 บาท จินราชกุวัดทับพึ่งพิมพ์ใหญ่นิยมสุดนะครับ600 บาท จินราชกุวัดทับพึ่ง600คำข้าวรุ่น2ปิดทองเร่งลาภนะครับ600 บาท หน้าตาติดสวย600 บาท เหรียญหลวงพ่อกลั่นปี12นะครับ วัดพระเขา ไม่ใช่ หลวงพ่อกลั่น
จานมันขยะ เยอะเลย
ออกวัดพันนกนะปี12นะ600 บาท หลวงปู่ดิวปลุกเสกนะสร้างแค่ 1,000 เหรียญนะครับ หลวงพ่ออุ่นเนื้อนวะโลหะเอา600นะ600 บาท จิโกเล็กนะครับเนื้อนวะโลหะ600เหรียญเงินในหลวงร9นะครับเหรียญเงินร9เจ้าของได้ไปเชื่อมห่วงแล้วก็ทำกระไหล่ทอง เอา500 บาทนะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน
พี่ซื้อทองแดง2,000
เนื้อเงินหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับปี36
เหรียญก็ไม่ถึง2,000
เอา700นะครับเนื้อเงิน หลวงปู่ค่ำ700 บาทพร้อมกล่อง ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ